สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
Ja.
วันนี้พี่พลอย มองเห็นไหม วันนี้พี่พลอยทานอ่าแปะซะ <laughs>
Ui. Good. Fish. Good.
ทานทานแปะแปะซะปลาช่อนวันนี้ นึกอยากออกไปซื้อมา <laughs> ทานกับพี่พลอยนะคะ หาข้าวหาปลามาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ทานข้าวขาวสีขาวๆซื้อมาไม่ได้หุงเอง ปกติพี่พลอยทานข้าวแบบข้าวอะไรนะ อะไรเบเกอรี่อะไรอะ <laughs> เรียกไม่ถูก พอดีไม่ได้ไม่ต้องหุงอ่ะ ออกซื้อมาซื้อเป็นข้าวขาวมา วันนี้มี เป็นปลาช่อนแป๊ะซะเนาะ แล้วก็มีผลไม้ได้เห็นไหม มีกล้วยไข่สวยเลย <laughs> มีกล้วยไข่แล้วก็มี มังคุด แล้วก็มีลังกอง พี่พลอยไปตลาดมาตอนเย็นๆ ไปหาซื้อผลไม้อย่างเดียวเลย แล้วก็ ไปซื้อแป๊ะซะปลาช่อนกับป๋ามา เผ็ดอยู่นะ แต่ป้ากินได้เปล่าไม่รู้แต่ป้าเขาก็ชอบนะ แป๊ะซะปลาช่อนนะ แต่มันก็จะเผ็ดหน่อยนึง แต่ไปสิ
Spicy. Yes, spicy. No. Mm.
มันเป็นร้าน ร้านนี้มันเป็นร้านแบบร้านข้าวต้มอ่ะ ร้านข้าวต้ม ไอ เอ็ม เอฟ นี่พี่พลอยอยากทานปลามากกว่า <laughs> มีข้างด้วย เดี๋ยวพี่พลอยหากระดาษก่อน ใช้ปลาเขาได้อย่างหนึ่งลืมอย่างหนึ่ง <laughs> แต่แกได้อย่างแกก็ลืมอย่างหนึ่งป้าน่ะ โดนพี่พลอยดุประจำ <laughs>
Mm-hmm.
แฮปแฮปเฮียนะ สโลลีสโลลีนะ
Good, good. Yeah, yeah, yeah. Good.
มีก้างเยอะอยู่ กลัวแกกินไม่เป็น <laughs> มีก้าง ต้องระวัง น้ำแปะซะก็อร่อยอยู่ที่เนี้ย อร่อย <laughs> ผลไม้น่าทานนะ
Mm. Good. Chin chin.
อืม
No chin chin.
เนี่ยโค no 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 พี่พลอยไม่ค่อยชอบทานข้าวสีขาวๆข้าวขาวพี่พลอยไม่ค่อยชอบ พี่พลอยชอบทานข้าว ผสมอ่ะ อร่อยดี <laughs> ปลาทานไปครึ่งตัวเลย ไม่ได้ทานตั้งนานแล้วเนาะ อะไรมั้ง
Mm.
ปลากินเยอะเลยชอบ
Okay.
กู๊ด
Good. Ouais.
เติมข้าว ป๊าฉันอยากไปทะเลฉันอยากไปทะเลเหมือนเด็กๆไอชอบจังเลยทะเลพี่พลอยก็ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่ ก็พาแกไป ไปยืนถ่ายรูป <laughs> ถ่ายทะเลให้แกดู อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า พี่พลอยไปทุกบ้านค่ะ ไม่ไม่ ถ้าเข้ามาหาพี่พลอยแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน พี่พลอยไปทุกบ้าน แต่อาจจะไม่ไปเลยนะอาจจะเป็นแบบว่า
Strong.
วันสองวันอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอยก็จะไป ต้องใส่แว่นด้วยถ้าถ้าทานปลาเนี่ยพี่พลอยต้องใส่แว่นด้วยกลัวก้าง <laughs> มองไม่เห็นก้าง <laughs> ใส่แว่นด้วย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย เจอเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปนี้พี่พลอยทานข้าวก่อนคิดถึงทุกๆคนนะคะเพื่อนๆพี่ๆ <laughs>